เป็นอะไรกันคะ
สรุปก็เป็นแฟนกันครับ
อ๋อ ตามนั้นแหละค่ะ
ฝันยัง
<laughs> ฝันไว้ว่าอยากอยากเจอคนที่เข้าใจเราอืมแต่จริงๆอ่ะหนูจะบอกว่าคือหนูไม่ได้คิดว่าพี่เขาจะพูดคำนี้ออกมาให้ทุกคนได้ยิน แต่คือก่อนหน้านี้เราเราเรา
เราคบกันแล้ว
คืออะเฮ้ย ทุกคนเพิ่งรู้นะนี่ จริงคือคือก็มีการศึกษาดูใจกันมาก่อนแล้วแหละใช่อันนี้อันนี้คือพูดเรื่องจริง
แบบ
เพิ่งบอกจริงอันนี้
ผมก็แบบไปจอบหลอยพาเขาไปกินข้าวอะไรประมาณนี้ครับ
จอบลอยจอบลอย
กลับมานั่งไล่ย้อนอ่านเบิงคอมเมนต์เห็นแล้วบัดนี้พี่น้องหาเห็นคอมเมนต์แล้วว่าหลังจากที่หัวหน้าบอยไปออกรายการหรือช่วงมยหันไลฟ์สดนั่นช่วงมยหันไลฟ์สดนั่นก็เลยมาเบิงเอ้ามาไล่เบิงย้อนไลฟ์สดแล้วเห็นคอมเมนต์ของหัวหน้าบอยโพสต์สามโพสต์สามโพสต์นี่บอกว่าอ่าหัวหน้าบอยนี่บอกว่าในช่วงของมยหันไลฟ์สดเนาะก่อนหน้านี้หัวหน้าบอยนี่บอกว่าผมเชื่อว่าคนในยุคนี้ความรู้สึกหรือสิ่งที่แสดงออกมันมาอ่านออกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมผมมิบังอาจที่จะหลอกลวงคนทั้งประเทศหรอกครับคิดยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นผมอายุสามสิบห้าแล้วผมคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมต้องทำตามความรู้สึกตัวเองอันนี้โพสต์หนึ่งอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าเราในวงการบันเทิงคุ้นเคยกันอาจจะบ่เข้าใจและคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้มันเป็นไปแล้วครับยายนี่หัวหน้าบอยบอกไว้แล้วนี่อีกโพสต์หนึ่งนี่บอกว่าเพราะทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นหลายคนก็ยังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะผมก็อยู่ในวงการมายี่สิบปีบางคนก็รู้เส้นทางชีวิตของผมดีพอสมควรแต่ปัจจุบันผมเป็นแฟนกันนั่นสรุปว่าซอแอนก็คือนางเอกหมอลำหมายเลขหนึ่งแอนอรดีและหัวหน้าบอยศิริชัยเจ้าของวงหมอลำใจเกินร้อยประกาศเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนี่ตามที่หัวหน้าบอยโพสต์สามโพสต์ในไลฟ์สดของมยหันว่างหันผ่านเพจสถานีหมอลำเนาะสถานีหมอลำหัวหน้าบอยได้โพสต์สามโพสต์ก็เป็นสิ่งที่ประจักษ์แล้วว่าการโพสต์ของหัวหน้าบอยคือเขาข่าวเพิ่นบอกว่าหัวหน้าบอยเนี่ยอยู่ในวงการมาโดนยี่สิบกว่าปีบางคนในหูเส้นทางชีวิตเพิ่นว่าเป็นจังใดอาจจะไม่เชื่อว่าซั่นว่าแต่สุดท้ายแล้วเพิ่นบอกว่าแต่ปัจจุบันผมเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันจริงๆพี่น้องก็ติดตามให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะยายหันมาสั่นมาโอ้หัวหน้าบอย <laughs> หัวหน้าสวัสดีค่ะหัวหน้าบอยนั่นมาแล้ว ป๊าดหัวหน้าบอย <laughs> หัวหน้าบอยมือนี่ไปทั้งเลยเนาะมือนี่ยโส มือนี้วันนี้ หัวหน้าวันนี้อยู่ยโสธร อาสิเว้าสู่ฟังเนอะหัวหน้าบอยเนี่ยรู้จักกันนานมากโดนละเด้ตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่สมัยเราตะกี้เพิ่นเป็นพระเอกคณะอันอีหยังก็คือ สมจิตเนาะกะน้ำเบิงสมจิตตะกี้แล้วก็มาเอ่อระเบียบ จนว่าฮอดพี่ดาตั้งวงเอง เออถ้าผู้ใดอยากฮู้ก็ถามหัวหน้าบอยบ่อยากฮู้ก็ได้ไปดูคลิปเก่าๆไปดูบรรยากาศเก่าๆเขายังเก็บไว้อยู่เด้พี่น้องผู้หลายคนก็สิว่าโอ๊ยข่อยเป็นเป็นหยังกับหัวหน้าบอยบ่บ่ได้เป็นหยังค่ะสิเป็นหยังเนาะคนฮักกันกะเดือ บ่มี บ่มีหยังดอกว่าซั่นบ่ คนบ่ฮู้เบื้องหลังเนาะ สิมีอีหยังพี่น้องเบิ่งนี่มีแต่หัวหน้าบอยได้เต็มอาญาอยู่ไหนเห็นบ่ มีแต่คลิปหัวหน้าบอยล้วนๆเลยหัวหน้าบอยกับแอนอรดีหัวหน้าอย่างเสีย มีแต่แบบนี่ทั้งนั้นเลยนะคิดเบิ่งบ่มีอีหยังกับหัวหน้าบอยได้ปกติแฟนเพจแฟนเพลงแฟนคลับก็บ่เข้าใจเด้ ไม่มีอะไรกับหัวหน้าบอยเขาบ่ได้ไปแขวะบ่ได้อีหยังแล้วเด้ คอย ไม่ได้แขวะเลยทำข่าวมาไม่เคยแขวะหัวหน้าบอยเลย <laughs> แต่ว่าคนอาจจะมองเนาะมันเป็นกระแสที่มันต่อเนื่องมาจาก จากรายการ วันบันเทิงหรือว่าอีหยังล่ะ มันก็เลยพ่วงมาหาเพจมันก็เลยมาลงมาลุมด่าข่อยสิไหมที่จริงข่อยกับหัวหน้าบอยไม่มีอะไรกันปกติแล้วก็ทำข่าวมาปกติข่าวออยกับบอยกับแอนเนี่ยทำมานานมากพี่น้องบอยมาเพิ่งเฮ็ดได้เห็นบ่ ใส่ละโอ๊ยบ่แมน เนี่ย ทำเฮ็ดมาโดนละเด้แต่ว่ามันไม่เป็นประเด็นไงมันไม่มันเป็นเป็นไม่เป็นประเด็นแต่ว่าทำมานานมาก ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ามานี่เขาหูอยู่ว่ามันเกิดจากอีหยังคือเราก็เขาก็โพสเขาก็แชร์ปกติแต่ว่า อารมณ์อารมณ์เขาเขาคิดว่าหนึ่งเป็นอารมณ์ของคน เป็นอารมณ์ของคน นี่แหละแต่ก่อนเขาก็โพสปกติ โพสมานานมากเลยนะโพสอันคู่จิ้นแอนบอยเนี่ยนานมากเลยสิเปิดให้เบิ่ง โพสมาตลอดเด้มันมาโพสเด้แต่มันไม่เป็นประเด็นปัญหาคือมันไม่เป็นประเด็น มันเพิ่งเพิ่งมาเป็นประเด็นเนี่ย จังเสีย ดูแล้วเพลินเนี่ย คนกดไลค์สามหมื่นคนกดไลค์สองหมื่นอันนี้เขาก็โพสต์มาตั้งแต่ สิ้นเดือนเอ่อพฤษภาเนี่ย คนกดไลค์ สองหมื่นเนี่ยเขาบอกว่าดูแล้วเพลินอันนี้อันนึงเด้อ เขาสิเว้าสู่ฟัง บานี้ก็ช่วงเดือนเมษา เดือนเมษากับโพสต์ดิ เซเซเบิง แต่ว่าบ่เป็นประเด็นก็ยังมาอยู่เอามันมาเป็นประเด็นนะก็มาเป็นประเด็นเมื่อวานนี่ เดือนเมษายนเสร็จแล้วเขาก็โพสต์ขึ้นได้รูปคู่เหมือนกันนะ รูปคู่หัวหน้าแอนกับเอ่อแอนบอยเหมือนกัน แต่ว่าบ่เป็นประเด็นยังว่าคนนี้หัวมาในมาดาลงเพจคอยเต็มอาญะได้ประเด็นเซเบิ้งก็ดูแอนบอยแอนบอยนี่ โพสต์ตั้งแต่ ตั้งแต่ยี่สิบเมษาเนี่ย เขาก็บอกว่า สมมติว่าเขาโพสต์ว่าได้เนี่ยสมมติว่า สมมติว่าฮักกันอีหลี มูเจ้าว่าหน้าตาลูกสิคือไผให้ท้ายเบิงเอาเนี่ยโพสต์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษา โพสต์ยี่สิบดิแต่ว่าทุกคนก็มาคอมเมนต์น่ารักจังสันจังซี่ แล้วก็อันที่โพสต์เมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคมกลับมาคอมเมนต์ว่าน่ารักจังสันจังซี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าโพสต์แบบนี้มานานแล้วเนี่ย เขาโพสต์มาโดนเราได้ตั้งแต่ยี่สิบเมษาแต่ว่ามันบ่เป็นประเด็นมันเป็นประเด็นเมื่อวานนี้แหละหลังเมื่อวานเนี่ยที่มาเป็นประเด็นเขาก็โพสต์ปกติ โพสต์โพสต์ปกติที่เคยโพสต์มา มาเป็นประเด็นย้อนว่า อ่าเพิ่นไปออกรายการแล้วขอคู่อยู่ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นคืออารมณ์คนเนาะ อารมณ์คนอาจจะผิดหวังอาจจะหลงมักหัวหน้าบอยอยู่ อาจจะหลงมักแอนอรดีอยู่ คือทุกคนก็รัก ฉันเป็นแฟนคลับหัวหน้าบอยฉันเป็นแฟนคลับแอนอรดี ก็มาด่ากันในสิเมแบบว่าอกหักไงหลังจากที่สองคนมามาประกาศว่าคบกันรักกันอะไรประมาณแบบเนี้ยเพราะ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 ประกาศว่าแบบนี้ปั๊บมันก็เลยมาลงล้มเพจมานี่ล้มเพจมาไหลมาด่าบัดไม่ยหันมานี่ด่าไปแบบเรื่องส่วนตัวที่ <laughs> คนที่จริงมันมันมีอีหยังเนี่ย <laughs> คือประเด็นมันอารมณ์ต่อเนื่องขอคิดว่ากระแสเนี่ยมันมันมาแรงมากจริงๆยอมรับว่ามาแรงมาก คือทุกคนอาจจะอกหัก อาจจะหลงรักหัวหน้าบอยอาจจะปลื้มหัวหน้าบอย อาจจะชื่นชมผลงานและก็แอบปลื้ม อ่ะกลุ่มที่หลงรักหัวหน้าบอยที่ปลื้มหัวหน้าบอยก็มี กลุ่มที่แบบว่าหลงรักแอนอรดีนางเอกหมอลำหมายเลขหนึ่งก็มีมันก็มาปะทะกันที่มันอารมณ์มันต่อเนื่องตั้งแต่ดอกกุหลาบจนมาเนี่ย มันอารมณ์มันค้างอยู่ มันก็มาลุมด่าไม่หันบัดเนี่ยปัญหาคือแบบมาลุมด่าเพจมาลุมด่าคนที่โพสต์อันเนี้ยมาลุมด่าคนที่แชร์เขาเขาแชร์อีหยังก็เป็นประเด็นหมดอันสินะก็ถือว่า <laughs> ก็ถือว่า กระแสมาแรงจริงๆสำหรับหัวหน้าบอยกับแอนอรดีเป็นเป็นศิลปินที่ ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังและก็กระแสตอบรับดีมาก คอยเอ่ยถึงคอยยกตัวอย่างเรื่องหัวหน้าบอยตลอดเลยเด้ตลอดเลย ที่มันเป็นประเด็นย้อนว่า บางคนก็บอกว่าโอ๊ยหัวหน้าบอยเสียมามาแอนอรดีบ่ไม่ใช่มันเป็นการตลาดหรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าความรักมันเกิดได้หมดสักมือหนึ่ง ดูดูตัวอย่างสิแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บางคนก็บอกว่าเออมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมารักกันสุดท้ายเขาจะก็มี มีลูกมีน้ำกันนะเห็นบ่ เขามาเรื่องเรื่องแอนอรดีกับหัวหน้าบอยเสียมันเป็นไปได้หมดแหละความรักบางเทื่อมันอาจจะไม่อยากได้ลูกน้ำกันเฮ็ดจังไดเอา อยากได้ลูกนำกันสิเฮ็ดจังใดมันก็เป็นเรื่องปกติถามว่ากระแสมาแรงมากแรงกระแสมาแรงจริงๆมันเป็นการ คือแบบว่าสองฝั่งแหมเข้าใจอยู่ว่าแฟนคลับสองฝั่งแฟนคลับหัวหน้าบอยแฟนคลับของแอนอรดี เมื่อสองคนมาคบกันอารมณ์คนมันก็ตกค้างเออ ฉันไม่อยากให้หัวหน้าอันบอย ฮักแอนอรดีแหมแต่มันก็จะมีกลุ่มที่อยู่ตรงกลางมีกลุ่มที่อยู่ตรงกลางกลุ่มที่เชียร์ตรงกลางคือยังข่อยนี่ข่อยเชียร์อยู่ตรงกลางแหมเพราะว่าเราทำข่าวแอนอรดีมานานมากรู้จักมาเป็น เจ็ดแปด ปีหัวหน้าบอยก็รู้จักกันมานานมาก เจ็ดแปด ปี กอง เชียร์แหมต้องเข้าใจกองเชียร์คอยนี่เชียร์แบบ เชียร์จริงๆเราไม่ได้ไปแขวงไม่ได้อะไรเลยเฮานี่เชียร์จริงๆเพราะว่าเรารักทั้งสองคนคอยฮักทั้งสองคนคอยหูจักเพื่อนมาโดนแล้วแอนอรดีรู้จักตั้งแต่นู้นตั้งแต่อยู่ประถมแล้วก็ มักโดนแล้วแอนอรดีอยู่รู้จักนานมากก็ทำข่าวน้องมาตลอดหัวหน้าบอยก็รู้จักนานมาก แล้วก็เฮ็ดข่าวมาตลอดโพสมาตลอดบาดนี้ เฮากับเชียร์บัดเนี่ยเชียร์สองคนเมื่อมาคบกันแล้วก็เชียร์ สิ่งไม่อยากเชียร์คือ อยากเห็นหน้าลูกให้เชียร์เพื่อนเออ เพราะมันคบกันก็อยากได้ลูกเพราะว่าเราเชียร์เราเฮาเนี่ย เฮาเนี่ยแบบว่าเราแบบว่าเราปลื้มแพรวพราวแสงทองพอเราปลื้มแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาติดตามมาโดนแล้วพอมาเจอบอยศิริชัยกับแอนอรดีเนี่ยเขาก็ปลื้มอีกแฮงมาแฮงมาอยู่ไกล อยู่แบบว่าไกลเขาแหมบอยศิริชัยกับแบบว่ากับแอนอรดีก็เรารู้จักกันแฮงแบบว่าโอ๊ยเขาจะมักกันเขาก็บอกว่าโอ๊ยแล้วก็เชียร์แล้วก็แชร์ปกติพอเชียร์แชร์ปกติปั๊บ มันก็เลยเป็นประเด็นสองฝั่ง ประเด็นสองฝั่งคือฝั่งของแอนมันก็เป็นประเด็นอยู่แล้วฝั่งของหัวหน้าบอยก็เป็นประเด็นอยู่แล้วสองฝั่งที่แฟนคลับน่ะถามว่ามันตีกันไหมตีถามว่าตีกันบอตี จากที่ข่าวที่เป็นประเด็นมาเนี่ยตีกันมันก็เลยลามมาเรื่อยๆลามมาเรื่อยแล้วมาลงเพจปะเนี่ยเมื่อวานนี่เขาเบิ้งเขาโพสต์ขึ้นเนาะ ป้าดคนแชร์เกือบพันเจ็ดแปดร้อยคนแชร์เยอะมาก แล้วกะก็มาแชร์อีกรอบสอง มานี่คนที่เขามองข่อยเขาบอกว่าข่อยแขวะที่จริงไม่ได้แขวะเลยนะเราเชียร์นะเชียร์มาตลอดเลยไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยเขาเชียร์มาตลอดแต่ว่า อารมณ์คนเนาะอารมณ์มันตกค้างไงเขาเขาเข้าใจได้ คนเห็นคอนเทนต์นี่เข้าใจอารมณ์คนมันตกค้าง ระหว่าง แฟนคลับแอนกับแฟนคลับหัวหน้าบอยอารมณ์มันตกค้างกลุ่มที่อยู่ตรงกลางก็มีกลุ่มที่เคลียร์อยู่ตรงกลางก็มีเออฉะนั้นแล้ว เฮาเฮาเฮาปูเฮาเห็นคอนเทนต์เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกวงแชร์ได้หมด ถามว่าคอยนี่สนับสนุนบอสนับสนุนแล้วก็ดีใจที่กระแสเพิ่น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 มาถึงมามือนี่ทุกคน ทุกคนก็ว่าเออถือว่าประสบความสำเร็จบ่ประสบความสำเร็จเมื่อหัวหน้าบอยมาเล่นยโสวังหันแหมเขายังไปจับขาเลยอยู่ แล้วก็นั่งแล้วก็คุยกันป้าหัวหน้าบอยถือว่าประสบความสำเร็จเราบอกว่าการมาเป็นคู่จิ้นน่ะคู่จิ้นตอนนั้นเป็นคู่จิ้นเนาะ มันก็มันก็ดีนะคือมันถือว่าผู้ลงคนก็ว่าเป็นการตลาดล่ะเออว่าเป็นอย่างถือว่าเป็นคอนเทนต์ล่ะไม่เป็นไรแต่ในใจมันอาจจะฮักกันอีหลีเนี่ยเขาโมโห แอนอรดีอาจจะชอบหัวหน้าบอยจริงๆเคลื่อนมาจะไหนล่ะฮึน้ำทุกน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนี่สิแหมเขาโมโหเด้ความในใจของเพิ่นเอออาจจะคบกันแบบไหนอาจจะคบกันแบบพี่น้องดูใจกันไปก่อนก็เป็นไปได้มันเป็นความรักระหว่างสองคน แม่นมาสันเอามันเป็นความรักระหว่างสองคนระหว่างหัวหน้าบอยกับแอนอรดีที่เพิ่นไปออกรายการของวันบันเทิงหรือว่าคุยแซ่บโชว์จังเสีย มันอาจจะมากกันอีหลีความรัก มันเป็นสิ่งที่แบบว่าบ่สามารถกีดกันได้แหมเงียกันไปคุยกันไปมันเขาอาจจะอยู่แบบนี้กันเป็นเพื่อนกันตลอดชีวิตก็ได้หรือว่าอยู่ไปแล้วทุกคนมีหน้าที่การทำงานเพิ่นอาจจะเออต่างคนต่างไปเพราะว่าตอนนี้ก็ ก็ต่างคนก็ต่างก็ทำงานของใครของมัน ถามว่าคอยคอยหูจักทั้งสองคอยก็ฮักทั้งสองคอยก็เชียร์ทั้งสองเออฉะนั้นแล้วทุกคนต้องเข้าใจเด้อคน ไม่อยากหันเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ยเฮ็ดมาโดนละเด้มนว่าพึ่งมาเฮ็ดการโพสต์ว่าเขาบอกว่าเออน่ารักจังเสียเขาโพสต์ว่าน่ารักเขาแชร์ออกไปก็ว่าเขาไปแขวะจังสิแหมมันไม่ใช่การแขวะ เขาชื่นชมผลงานเขาสิใส่ ใส่กันว่าแคปชั่นอะไรก็ใส่ไปไม่มีอะไรแต่ว่าคนที่มันตีกันคือความคิดสองฝั่งที่มันแตกต่างกัน เนาะแตกต่างกันคือเข้าใจอยู่ว่าประเด็นมันเป็นอารมณ์ตกค้างมาหลายหลายช่วงเวลาที่ผ่านมาระหว่างที่แอนอรดีออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนแอนออกจากสาวน้อยก็เป็นประเด็นดราม่าปกติหลังจากนั้นปั๊บ พอแอนมา มามารับเชิญกับบอยแรกๆก็ไม่มีปัญหาหมอนี่เป็นประเด็นไม่อยากให้เฮ็ดคู่เฮ็ดข่าวคู่จิ้นแอนบอยเนี่ยนานมากเลยนะแต่ไม่เป็นประเด็นเลยแต่มามาเป็นประเด็นมือวานนี่ล่ะที่ที่เป็นปัญหาว่างว่าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่น คบกันเนาะ คบกันเป็นแฟนกันจังสิแหม่ ไม่อยากหันกับโพสต์มาดูเลยดินี่โพสต์มานานมาตั้งแต่เดือนเมษาพุ่นดิ แต่ว่าไม่เป็นประเด็นไม่มีก็มีคอมเมนต์อารมณ์คอมเมนต์คนเด้อก็บอกว่าน่ารักจังเชียร์เด้นี่ เนี่ยคอมเมนต์นี่แบบว่ามีแต่เชียร์ทั้งหมดเลยนี่ ไม่มีใครแอนตี้เลย <laughs> เชียร์ทั้งหมดเลยจังสั้นจังซี่อะไรนี่แต่ที่เป็นประเด็นมาวันเนี่ย เข้าใจอยู่มันเป็นอารมณ์ตกค้างจากรายการทีวีก็คือวันบันเทิงหรือว่าคุยแซบโชว์นั่นแหละมาเป็นอย่างศิลปินทุกคนเมื่อมาอยู่ในโลกโซเชียลมันเป็นเรื่องปกติ ด่าไม่หันกันได้ค่ะแต่มาเป็นหันสีบอกค่ะ <laughs> ฉะนั้นเราทุกคนต้องเข้าใจคนทำหน้าที่สื่อคนหน้าที่ทำหน้าที่คอนเทนต์นะ